โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom อีกแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบคุกกี้ลูกเกดกับคุกกี้ซอสพริกนั่นเองนะครับแล้วก็จะมาแนะนำเรื่องการใส่ท็อปปิ้งด้วยแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ระหว่าง2ตัวนี้ก็ skill จะค่อนข้างแอนิเมชันเหมือนกันนะครับเรียกว่าเหมือนกันเลยก็ได้นะเหมือนกันเลยก็ได้ครับทีนี้เนี่ยผมจะมาทดสอบให้ดูในโหมดของ PVE แล้วก็โหมดกระชับมิตรหรือว่า PVP 1-1 นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยไปดูตัวละครกันดีกว่านะครับ สำหรับคุกกี้ลูกเกดแล้วก็ซอสพริกนะครับเราจะทำการถอดท็อปปิ้งทั้งหมดเพื่อให้ค่า status นั้นใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับส่วนคุกกี้ลูกเกดของผมเนี่ยจะเลเวลที่33นะแล้วก็ skill เลเวล32นะครับ skill นะครับความเสียหายนะครับจะอยู่ที่ 111.8% นะครับสำหรับของลูกเกดนะสำหรับคุกกี้ซอสพริกนะครับจะอยู่ที่เลเวล32นะครับแล้วก็ skill อยู่ที่เลเวล29ส่วนความเสียหายของ skill เนี่ยจะอยู่ที่ 62.4% นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่านะครับแต่ว่าตอนผมไปลองใช้จริงเนี่ยมันก็ไม่ได้เบาไปกว่ากันนะอาจจะเป็นด้วยว่า ซอสพริกเนี่ยอาจจะคิดเป็น4ครั้งหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวจะไปใช้ให้ดูใน PVE ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวตามด้วย PVP นะ ในส่วนนี้ครับจะเป็นการเทียบ status คร่าวๆนะครับอาจจะไม่เป๊ะซะทีเดียวนะสำหรับด่านที่เราจะทดสอบกันนะครับก็อยู่ที่ 6-28 นะครับในด่านของบอสนะ เดี๋ยวเราจะไปใช้ skill จริงๆก็คือตรงบอสเลยนะครับเทียบกันจะชัดว่ามันต่างกันประมาณไหนนะครับไป เรามาถึงบอสกันนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบนะครับโดยให้ลูกเกดออก skill ก่อนนะครับแล้วตามด้วยซอสพริกนะส่วนอีกรอบหนึ่งผมจะเอาเป็นซอสพริกออกก่อนแล้วก็ตามด้วยลูกเกดนะครับแล้วจะมาเทียบกัน2ภาพนะครับว่ามันต่างกันประมาณไหนนะครับผม ไป
숨어도 소용없어. 이번 건 좀 매울걸!숨어도 소용없어.
เรามาถึงบอสนะครับในรอบที่2นะเดี๋ยวเราจะให้ซอสพริกเนี่ยออก skill ก่อนนะครับในรอบนี้แล้วก็ตามด้วยลูกเกดนะจะได้เทียบกันกับรอบแรกนะครับโอเคไป
이번 건 좀 매울걸! 숨어도 소용없어.
จากภาพนะครับจะเห็นว่าการโจมตีรอบแรกของคุกกี้ลูกเกดกับคุกกี้ซอสพริกเนี่ยจะต่างกันประมาณ 9,400 นะครับประมาณนะครับอันนี้ผมคิดจากเลือดบอสที่เหลืออยู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบ PVP นะครับหรือโหมดกระชับมิตรใน 1-1 นะครับทีนี้ผมให้น้อง FC นะครับ ไอซี่คุงนะ ตั้งซอสพริกเอาไว้ครับในเวล33เท่ากันนะครับอันนี้คือเท่ากันเลยเท่าเลยทั้ง skill แล้วก็เลเวลนะครับในส่วนของสมบัติเราจะไม่ใช้เลยนะเดี๋ยวเราจะไปลองดูค่า damage กันว่าต่างกันแค่ไหนนะครับไป
이번 건 좀 매울까? 이번 건 좀 매울까? 숨어도 소용없어. 이번 건 좀 매울까? 없어.
คุณผู้ชมจะเห็นว่า ลูกเกดเนี่ยตีธรรมดาจะแรงกว่าพริกนิดนึงนะครับแล้วก็ skill ออกพร้อมๆกันไม่ต่างกันมากแต่ทีเนี้ยประเด็นคือเมื่อกี้ลูกเกดเนี่ยออก skill 1 skill และไม่โดนซอสพริกครับซึ่งผมลองทำการทดสอบหลายครั้งแล้วคิดว่าน่าจะเป็น bug หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่ามันไม่โดนในรอบที่2นะครับรอบแรกมันออก skill พร้อมกันมันก็คือมีดนะครับสำหรับ2ในลูกเกดคือพลาดตลอดอาจจะเป็นเพราะว่าซอสพริกไม่ได้มายืนกึ่งกลางนะครับแต่ถ้าเป็นPVP เนี่ยเราจะมี5คุกกี้ใช่ไหมทีเนี้ย เวลาเราโดน กาแฟหรือว่าลาเต้ skill เนี่ยคุกกี้มันจะมากระจุกตรงกลางมันเลยทำให้ ลูกเกดเนี่ยตีโดนอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น bug หรือเปล่าจริงๆผมคิดว่าถ้าตัวละครตัวเดียวก็น่าจะต้องตีโดนกันแต่ว่าลูกเกดนั้นตีไม่โดนนะครับทีนี้ก็เลยทำให้ลูกเกดพ่ายแพ้ไปเพราะว่าออก skill ไม่โดน1ครั้งนะครับแต่ค่า damage ธรรมดาแรงกว่านะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่า damage ใน PVP นะครับผม ต่อไปในส่วนสุดท้ายนะครับเรื่องท็อปปิ้งของลูกเกดนั้นใส่อะไรดีที่สุดนะครับส่วนตัวเลยผมคิดว่าท็อปปิ้งโจมตี5ดีที่สุดนะครับสำหรับลูกเกดนะส่วนใครจะไปพลิกแพลงใส่ critical เพิ่ม2ก็ได้เหมือนกัน แต่ผมมั่นใจว่าท็อปปิ้งโจมตี5ดีที่สุดนะครับเนื่องจากว่าเกมนี้มันมีอัตรา critical ก็จริงแต่ว่ามันไม่มีค่า crit damage เนาะซึ่งแน่นอนว่าของเกาหลีก็บอกไว้เลยว่าใส่โจมตี5คุ้มที่สุดนะครับสำหรับพวกสายโจมตีหรือว่าสาย damage นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ทำให้ดูคร่าวๆนะส่วนใครที่ จะไปทดสอบนะครับหรือบางคนมีแบบ4ดาว5ดาวอาจจะเห็นผลมากกว่านะครับก็ลองพลิกแพลงกันดูนะครับอันนี้คือมาแนะนำแล้วก็มาเปรียบเทียบให้ดูกันเล็กน้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับสำหรับใครที่มาชมช่องแม่ดำตัวกลมเป็นครั้งแรกครั้งที่2ครั้งที่3ก็ตามแต่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆหรือไลฟ์ใหม่ๆจากช่องผมเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับสำหรับวันนี้ครับ Cookie Run Kingdom นะครับในคอนเทนต์คุกกี้ลูกเกดนะครับเปรียบเทียบกับคุกกี้ซอสพริกก็ต้องขอจบไว้อย่างนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะจ๊ะเอาไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับผมจุ๊บจ้า